ขอเสียงไมค์เบอร์4ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เช็ค
เสียงสวรรค์ซึ้ง นี่คือหนึ่ง ในใจ เราชาวอารยธรรม ดินแดนอีสานใต้ ร่วมร้อยใจอันเป็นศิลป์ณแผ่นดิน นครราชสีมา ศรีสะเกษ บุรีรัมย์สุรินทร์ นี่คือแดนดินถิ่นอารยะ บ่ได้มีเลยละ บ่ได้มี เหินห่าง บ่ได้มีทิ้งขว้าง ในศาสตร์และศิลป์แผ่นดินอีสานใต้ ของเรา และผลงานการแสดงเขาดาว นี่แหละเด้ออีสานใต้บ้านเฮา โคราชกันเองบ่ต้องเกรงใจกันเด้อ มาเด้อมาให้กำลังใจ นี่แหละความสำคัญของเราชาวศิลปะอารยะอีสานใต้ ในแผ่นดินไทยภูมิใจหนักหนา จังหวัดนครราชสีมา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาแม่แสงเพชร ผู้งามเสร็จสับเรื่องสวัสดี มงคล เสริมมักเสริมผลให้แผ่นดินอีสานใต้แดนของเรา ได้ชมการแสดงลูกหลานเป็นการแสดงโปงลางแล้ว บัดนี้ขอเชิญดวงแก้วเรานครราชสีมา มาให้กำลังใจลูกหลานที่อยู่ทางแดนคชสารเมืองช้างใหญ่ผ้าไหมงามประเกือมสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรม น้อมนำพา ขอให้ท่านทั่วหน้า ได้ชมศาสตร์ศิลป์ แผ่นดิน ไทย เราชาวแดนดินถิ่นอีสานใต้ ร่วมร้อยใจสืบสานศาสตร์ศิลป์ อันเป็นสมบัติของแผ่นดิน นี่แหละท้องถิ่น ของวัฒนธรรมไทย ยอก้อนประนมบังคม วันทา ยอก้อนประนมบังคม วันทา พี่น้องนครราชสีมาในครานี้ พี่น้องนครราชสีมาในคราครั้งนี้ เรามาร่วม เป็นเสริมเป็นเสียง เรามาร่วม เป็นเสริมเป็นเสียง ส่งท้ายปี ในวันนี้กัน ส่งท้ายปีในวันนี้กัน เรียกว่าปีเก่าพ.ศ. 2567 ผ่านพ้นไปหนอหนุ่มสาว มาเถิดเราต้อนรับปีใหม่ มาเถิดเราต้อนรับปี ใหม่ แสนสุข ทั้งกายและใจ แสนสุข ทั้งกายและใจ พี่น้องหญิงชายมา Happy New Year พี่น้องหญิงชายมา Happy New Year งามเอ๋ยงามสม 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 ด้วยเรานี้ชื่นชม เอ๋ยวัฒนธรรมไทย เอ๋ยวัฒนธรรมไทย เอ เนียงโบ ในแดนทิพย์พิมาน เนียงโบในแดนทิพย์พิมานสมเสาะเกษมสารจงบันดาลผล เป็นบุญกุศล ช่วยหนุนนำพา ช่วยหนุนนำพา แดนวิมายะ พิมาย เนียงมาร่ายรำอัปสรา แผ่นดินเรามีนา หาสุขร่มเย็น หาสุขร่มเย็น ละอายละอ่อนนะ ละอายละอ่อนนะมันเมียนบอนควัดละอ่อนอาเจียงกีมันเมียนบอนควัดละอ่อนอาเจียงกี มันท้าข้างมุงข้างกรอยมือชิงละอ่อนอาเจียงกีเนียงสมเตาพองละอ่อนอาเจียงกีเนียงสมเตาพองยองเอ้ยบองยอง ยองเอ้ยบองยองเนียงสมเตาพองดอยบอนเวียสนาเนียงสมตพองดอยบอนเวียสนา เนียงจำเรียงภาษาคแมสุรินทร์ถิ่นไทย เรามาเรียงร้อยดวงใจ ศาสตร์ศิลป์อีสานใต้ให้อยู่ ยืนนานศาสตร์ศิลป์อีสานใต้ ให้อยู่ยืนนาน พี่น้องจงพาสุขเกษมสาร พี่น้องจงร่มเย็นเป็นสุขสารเมื่อเราก้าวถึงการปีใหม่ นี้แล สุขจริงสุขแท้ในปีใหม่ นี้เทิน ขอบคุณพี่น้อง ชาวประชา หลานแม่ย่านครราชสีมาให้กำลังใจ ลูกหลานหญิงชายขยมสม อรกุล សូមអំណួយអួយพรส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับ ปีใหม่ไทยละออกมชงายสมเจริญวัฒนา យើងខ្ញុំអប្សរាសុំបញ្ចប់ប៉ុណ្ណេះនើ។